วันนี้วันที่ เก้า มกราคมนะคะ จากบริบทของการปลูกหญ้าแฝกเมื่อ เมษาปีที่แล้วนะคะ บางคนเป็นห่วงว่าหญ้าแฝกจะไม่ขึ้น หญ้ามันก็คือหญ้านะคะ ยังไงมันก็ขึ้นค่ะ ดูนะคะ งามมาก ประโยชน์ของหญ้าแฝกนะคะ นอกจากเราจะใช้ป้องกัน ดินพังแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นกำแพงไม่ให้ดินพังนะคะ แล้วก็ ยึดริมตลิ่ง ป้องกันดินสไลด์ สิ่งที่ได้ถัดมาจากหญ้าแฝกนั้นก็คือ การตัดหญ้าแฝกค่ะ แล้ว ใช้คลุมดินในการปลูกต้นไม้ โดยที่เราไม่ต้อง ไปหอบฟางจากที่ไหนไกลนะคะ และก็ไม่ต้องซื้อด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นการใช้ หญ้าแฝกให้เกิดประโยชน์นะคะ ด้วยการ ตัดแต่งหญ้าแฝกและนำหญ้าแฝกมาคลุมดินค่ะ นี่นะคะ ปลูกต้นไม้เสร็จ แล้วเราก็นำหญ้าแฝกมาคลุมต้นไม้นะคะ เป็นการประหยัด แรงและประหยัดเงินไปอีกแบบค่ะ